สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกุม ลัคนากุมแล้วก็ราศีกุมนะคะ วันนี้เราก็จะมาอ่านไพ่นะคะ อ่านดวงให้กับเพื่อนๆประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้เราใช้ไพ่สำรับใหม่นะคะ แค่คุณรู้ว่าคุณเป็นชาวกุมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนา ราศีแบบไทยแบบตะวันตก คุณสามารถฟังคลิปนี้ได้ เพราะว่านี่คือการอ่านแบบภาพรวม แค่คุณรู้ว่าฉันนี่แหละเป็นชาวกุม คุณฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะนะคะ ฟังเป็นแนวทาง ฟังเป็นไกด์ไลน์ได้ค่ะ ไปดูกันนะคะว่า ไพ่อยากบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวกุมกันบ้าง โอ้ คุณได้ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ เจ็ดเหรียญหมายถึงเรื่องการลงทุน การทำธุรกิจ ไปดูซิว่าการลงทุนของคุณนั้นจะเกิดผลคุ้มค่า แค่ไหนในช่วงสองสัปดาห์นี้ บ่งบอกในเรื่องของการเงินการทอง เงินเก็บเงินที่เหลือเงินจะเข้ามาทิศในทิศทางไหนหรืออย่างไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ไพ่จะบอกแต่มีเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินเนี่ยเด่นชัดมากๆเลยนะ เพื่อนๆชาวกุมไหนใครลงทุนอะไรไว้บ้าง เราไปลุ้นกันนะคะ เราไปลุ้นกัน คุณได้ไพ่ King of Cups หนึ่งถ้วย โอ้ Emotion มาเยอะมากเลยนะ อารมณ์และความรู้สึก ไพ่ The Devil นะคะ แล้วก็ไพ่สามถ้วย แปดไม้เท้า ไพ่ The Wheel of Fortune สองไม้เท้านะคะ ไพ่หนึ่งดาบ ไพ่เจ็ดดาบ ไพ่อืมเก้าดาบ โอเคค่ะ สองสัปดาห์นี้ อ่า ช่วง ช่วงเวลาที่คุณรอคอยเกี่ยวกับผลผลิต เกี่ยวกับในเรื่องของการงาน การ อ่า เกี่ยวกับในเรื่องของการงาน เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยอาจจะมีสภาวะของความเครียด ความวิตกกังวล ความกลัวว่า เออ อ่า การลงทุนของคุณไปนั้นเนี่ย มันจะได้ผลกำไรมากน้อยแค่ไหน บางทีก็กลัวการเล่นแร่แปรธาตุ กลัวความไม่ซื่อสัตย์จาก บางทีอาจจะ เอ่อ ร่วมลงทุนกับ อ่า เขาเรียกว่ามีหุ้นส่วนกันหรืออะไรกันเนี่ย มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกมันเหมือน มันเครียดนะคะ เครียดแล้วก็วิตกกังวลด้วย ถ้าใครมีอาการเหล่านี้อยู่ โอเคไหม ถ้าใครมีอาการเครียด อ่า อาการเหมือนไม่ไว้วางใจ อะไรทำนองนี้ค่ะ อืม อย่าได้ไปวิตกกังวลเลยเนาะ เพราะ energy ของคุณคือ King of Cups เนี่ย คุณต้องกลับมาพิจารณาตัวเองก่อนนะ เพื่อนๆชาวกุมเนี่ย ตัวของคุณเองเนี่ย คุณเป็นคนที่ใจดีตั้งแต่ต้น เนาะ King of Cups เป็นคนที่ใจดีเสียสละ บางทีเนี่ยการพิจารณาตัวเองเนี่ยมันช่วยผ่อนคลายความทุกข์ได้นะ บางทีเรา เขาเรียกว่าอะไรนะสโลแกนของตัวเราเองก็คือแบบว่าโอเคไม่เป็นไรเรา ยังไงก็ได้ตั้งแต่แรกแล้วเนาะเรายังไงก็ได้อยากให้เพื่อนๆมีความสุขอยากให้คนรอบตัวมีความสุขเราจะเป็นผู้เสียสละเสมอนะในไพ่ใบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงเนี่ย ในเมื่อเป้าหมายของคุณเนี่ยตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยนะมันก็ต้องยอมรับว่าอืม เพราะว่าเราเริ่มต้นมาจากสิ่งนี้เราเริ่มต้นมาจากตรงนี้หนึ่งเราเริ่มต้นจากความใจดีเราเริ่มต้นจากการเป็นกันเองเราเริ่มต้นจากการเป็นผู้ให้เพราะฉะนั้นเราอาจจะลืมพิจารณาไปว่าการที่เราใจดีการที่เราให้การที่เราเสียสละกับใครบางคนในชีวิตของเราเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคาดหวัง แต่ในเมื่อเราให้ไปแล้วเสียสละไปแล้วก็ปล่อยมันไปอย่าไป อย่าไปกังวลกับผลลัพธ์เลยเนาะอย่าไปกังวลกับผลลัพธ์ที่ได้แค่คุณได้ให้เนี่ยคุณก็มีความสุขละ เพราะคุณเนี่ยเกิดมาเนี่ยเพื่อนๆชาวกุมคะ คุณเป็นผู้ให้จริงๆคุณเป็นผู้ให้จริงๆนะคุณมีคนใจดีคุณมีคนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีล้นเหลือหรือบางทีเนี่ยหรือบางทีเนี่ยบางทีบางทีก็อาจจะไม่ได้มีล้นเหลือแต่ก็บางทีพยายามเอนแก้วบ้างอะไรบ้างให้ดูมันล้นล้นออกมาเพื่อที่จะแบ่งปันให้กับผู้อื่นเพื่อที่จะให้ผู้อื่นเนี่ยมีความสุข นี่แหละคือนิสัยของเพื่อนๆชาวกุมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามันมีปัญหาอะไรเนี่ยอย่าไปโทษ คนอื่นอย่าไปโทษใครให้ย้อนกลับมามองที่ตัวเองว่าก็เพราะว่าเราใจดีเราเอื้ออาทรจนบางคนเนี่ย ไม่ได้เกรงใจเราหรือว่าอาจจะคิดไม่ซื่อกับเรานะประมาณนี้นะคะเพราะต้องบอกว่า ในช่วงสองสัปดาห์นี้เป็นช่วงสอง สองสัปดาห์ที่คุณจะไพ่ The Devil นะคุณมีโอกาสเจออันนี้ระมัดระวังนะ อ่าคุณอาจจะเจอคนที่ไม่หวังดีคุณอาจจะเจอคนแปลกหน้าที่เข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อหวังผลประโยชน์หรือแม้กระทั่งคนใกล้ตัวเนี่ยบางทีก็ไว้ใจไม่ได้นะไพ่ The Devil นะมันเหมือนมามาในคราบของเอ่อมาในคราบของ อ่าคนที่ดูดีไว้ใจได้แต่ก็แฝงไปด้วยความอิจฉาริษยาแฝงไปด้วยความเอ่อแฝงไปด้วยเงามืดของปีศาจร้ายเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะเข้ามาในชีวิตของคุณ โดยเฉพาะนะคะใครที่เจอคนแปลกหน้าเข้ามาตีสนิทนะสามถ้วยตีสนิท มาแบบเออเนี่ยนู่นนี่นั่นทำเป็นมิตรภาพที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะในสองสัปดาห์นี้คุณต้องระมัดระวังโดยเฉพาะทั้งหลายนะคะสแกมเมอร์อ่าสแกมเมอร์ที่เข้ามาในเชิงโอ้โหปากหวานใจดีอ่า อ่าอ่าอะไรนะโปรไฟล์ใช้โปรไฟล์ดีเลยเลอเลิศบางทีก็เป็นโปรไฟล์นักร้องนักแสดงนู่นนี่นั่นแบบทำให้เราฝันเพ้อเพ้อเพ้อฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะคนโสดเดี๋ยวนี้ต้องระมัดระวังนะอ่าพิจารณาดีๆเพราะว่าเขาอาจจะเข้ามาเนี่ยเจ็ดเหรียญ มาลงทุนแค่ตรงเนี้ยแค่โปรไฟล์นะคะแค่คำพูดดีๆ แค่คำพูดโอ้อ่อนโยนเอาอกเอาใจหรือ ยกยอปอปั้นหรือบอกรักคุณวันละสิบรอบแค่ลงทุนแค่ตรงนี้เขาไม่ได้เสียอะไรแต่เขาคาดหวังในเรื่องของการเงินจากคุณ อันนี้เป็นไพ่เตือนที่คุณจะต้องระมัดระวังมากๆ ใครที่มาตีสนิทเนาะแต่ถ้าจะมองถึงในเรื่องของอาชีพการงานเนี่ยไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าอาอาชีพการงานของคุณเนี่ยไปได้ดีนะไปได้ดีธุรกิจเนี่ยโอ้โหแบบพุ่งทะยานไปข้างหน้าอะไรก็ฉุดไม่อยู่นะจะโชคดีในเรื่องของอธุรกิจการงาน ใครที่มีเงียบเหงามานานไม่มีออเดอร์ก็เชื่อนะคะว่าคุณจะมีออเดอร์เข้ามา หรืออีกกรณีหนึ่งเนี่ยคุณมีเกณฑ์ได้ขยับขยาย ได้บินละได้บินได้ไปได้ได้งานอ่าได้งานมีงานเข้ามาอะไรเข้ามาหรือการเรียกตัวด่วนอ่าไปทำงานด่วนอะไรแบบนี้ค่ะมีงานด่วนเข้ามามันเหมือนกับ คุณโชคดีในเรื่องของหน้าที่การงานนะไพ่ The Wheel of Fortune ขึ้นมาบ่งบอกว่า อ่าจริงๆก็มันมีทั้งเรื่องที่คุณจะต้องระมัดระวังแล้วก็มีทั้งในเรื่องดีๆด้วยมีโอกาสที่ในช่วงสองสัปดาห์นี้คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของพวกอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณไปซื้อบ้านไว้ไปกู้ธนาคารไว้หรือประกาศขายที่ดินนะประกาศขายที่ดินหรือจะซื้อที่ดินจะซื้อบ้านขายบ้านนะในทำนองที่ว่าติดต่อสื่อสารเอาไว้เรียบร้อยแล้วที่ผ่านมา ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อสื่อสารสักทีหนึ่งในช่วงสองสัปดาห์นี้ไพ่การเงินมันขึ้นเจ็ดเหรียญ คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารในเรื่องตรงนี้ใครขายที่ก็เชื่อนะว่าคุณจะขายที่ได้แต่ แต่ต้อง ทำใจนิดนึงนะสมมติว่าคุณประกาศขายอันนี้แค่สมมตินะคุณประกาศขายหนึ่งล้านอาจจะมีการต่อรองอ่ะเหลือสักเจ็ดแสนขายไหมช่วงนี้อ่ะเศรษฐกิจไม่ดีนะคุณร้อนเงินหรือเปล่าอ่ะถ้าคุณร้อนเงินถ้าเห็นว่าเออ ราคามันก็โอเคนะคะประมาณเนี้ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณขายบ้านหรือคุณขายอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มเต็มหน่วยหรือบางทีไปกู้ธนาคารอ่ะไปเอาเอาเอาบ้านไปจำนองหรือว่า ทำเรื่องกู้นะซื้อบ้านอะไรไว้เนี่ยบางทีเราอาจจะคาดหวังว่าโอ้โหจะได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี้ยคุณต้องทำใจนะบางทีมันก็อาจจะได้สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ค่ะก็เป็นเรื่องที่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแต่ก็อาจจะ อาจจะไม่ได้ดั่งดั่งใจคุณสักเท่าไหร่เพราะว่าคุณก็มีภาวะของความเครียดอยู่แต่เพื่อนๆชาวกุมคะในสองสัปดาห์นี้นะอยากจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เครียดกังวลในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณมีสตินะถ้าคุณมีสติไม่ว่าคุณจะเจอสแกมเมอร์เจอคนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์คาดหวังการเงินการทองจากคุณ คาดหวังในเรื่องของ ในเรื่องของ สมมตินะว่า อ่าคุณไป คุณก็มีนายหน้าขายที่ให้คุณอย่างเงี้ย เขาขายให้คุณได้แต่ราคาไม่ค่อยดีแต่เขาก็ต้องการผลประโยชน์ของเขานั่นก็เป็นเรื่องปกติคุณไม่ต้องเครียดนะคะคุณก็ไม่ต้องเครียดคุณก็ต้องจับจ่ายไปตามนั้น แต่ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ คุณจะผ่านพ้นไปได้ Page of เอ่อ Ace Ace of Swords นะคะคือคุณจะคือมันเหมือนกับถือดาบไม่ว่าเจออะไรก็ฟาดฟันผ่านไปได้ทุกอุปสรรคแล้วก็ปัญหาในสองสัปดาห์นี้เชื่อนะคะว่าคุณลุยนะคุณจะประสบความสำเร็จในอ่าในปัญหาในอุปสรรคของคุณ เพราะฉะนั้นอย่าลืมมองตรงนี้ด้วยว่าไม่ว่าเราจะเจออะไรก็แล้วแต่บางครั้งเราอาจจะเป็นคนใจดีไงเพราะความใจดีเพราะความเชื่อใจเพราะอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะต้องกลับมาพิจารณาตัวเองเนาะมันอาจจะเป็น บทเรียนหรือมันอาจจะเป็นในครั้งต่อไปเราอาจจะไม่ต้องใจดีมากขนาดนั้นก็ได้อะ ถ้าอยากบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวกุมภ์เพิ่มเติมคะในช่วงสองสัปดาห์นี้ ได้ไพ่สามไม้เท้าค่ะ The High Priestess ได้ไพ่ The Lovers นะคะ ได้ไพ่ Justice แล้วก็ได้ไพ่ The Chariot อืมมีมีข่าวดีนะมีข่าวดีในเรื่องราวของ ความรักทางไกล หรือถ้าไม่ใช่ในเรื่องของความรักอาจจะเป็นในเรื่องงานก็ได้แต่ก็มองว่าทั้งในเรื่องของความรักแล้วก็ในเรื่องของงานนะใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังดูเหมือนคลุมเครือยังดูเหมือนไม่ค่อยชัดเจนยังดูเหมือนมีปัญหาอะไรที่จะต้องสะสางนะสะสางเช่นใครที่ติดอยู่ใน เหมือนกับทะเบียนสมรสทะเบียนหย่าทะเบียนหรือว่าเอกสารอะไรประมาณนี้ค่ะมันจะคลี่คลายนะคุณจะได้รับข่าวดีถ้าใครอยากหย่าคุณจะได้หย่ามันจะได้จบอ่ามันจะได้จบนะถ้าคาราคาซังมานานในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณจะจบแต่ถ้าใครที่รอจดทะเบียนสมรสอ่ารอจดทะเบียนสมรสคุณก็จะได้จดทะเบียนสมรส ทุกสิ่งทุกอย่างที่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุยกันเอาไว้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พยายามจัดการที่พยายามที่อดทนรอคอยมาเนี่ยทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีใครที่ คุยกันกับชาวต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลอาจจะเป็นชาวกรกฎนะคะหรือจะเป็นชาวราศีตุลหรือจะเป็นชาวราศีมิถุนหรืออาจจะเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือจะเป็นธาตุดินพฤษภกันมังกรเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าคนทางไกลอยู่ห่างไกลคนละจังหวัดคนละ คนละอำเภอหรือคนละ คนละประเทศ มีโอกาสมากๆเลยที่เขาคนนั้นเนี่ยจะเดินทางมาพบมาเจอคุณพร้อมทั้งข่าวดีนะคะความชัดเจนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับคุณอาจจะได้รับข่าวดีการแต่งงานการมั่นหมายการจดทะเบียนแต่บอกแล้วนะว่าใครที่รอคอยเรื่องการหย่าแล้วยังไม่ได้หย่าสักทีเนี่ย มีเกณฑ์มากๆที่มันเหมือนกับการหย่าเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าการหย่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณที่คุณรอคอยว่าเมื่อไหร่เขาคนนี้จะยอมหย่าให้คุณอย่างเงี้ยค่ะคุณก็จะได้นะคะคุณก็จะได้เอกสารนั้นมาหรือรอในเรื่องของสินสมรสใดๆก็แล้วแต่นะคะเอกสารเอกสารที่ เป็น เกี่ยวกับราชการ ในสองสัปดาห์นี้ มันจะเกิดการคลี่คลาย ทุกอย่างมันจะราบรื่นแล้วก็เรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆชาวกุมภ์ก็น่าจะครบถ้วนแล้วเนาะในสองสัปดาห์นี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดแปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ อย่าลืมอ่า โอเค แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณสำหรับ Super Thanks นะคะ สวัสดีค่ะ